นี่สิอยู่บ่
บ่ยืน
ยืนได้บ่
ได้จ้า
จ้า
โอ้ติดตามอยู่บ่
ติดตามเพจม้าม่วงอยู่ครับ
นั่นเอาอยู่บ้านนี่บ่จ้า
อ๋อมาจากมาจากกรุงเทพ
อ๋อมาได้กรุงเทพ นะ
นี่ละบ้านม้าม่วงเพิ่นอยู่นี่
ตาหักเนาะวิดีโอเล่นรอดนี่คือตาหักเถอะค่ะ อันนี้ค่ะอุ้ยชื่ออย่างขนี่ขนมบ่ โอ้นมโอ้ย โอ้ยจ้า บ่เนี่ยบ้านอยู่นี่เพิ่งกลับมาค่ะ จ้า ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ น่ะขอบคุณจ้าหมดละอุ้ยบอกโป้หนึ่งย่า จ้า ไผล่ะมาเซลอย่างล่ะก็เลยสิหูบ้านกูเบิด ก็เลยสิหาหูบ้านกูเบิดสู ก็เลยสิหูบ้านกูเบิด โอ้ยมาเดี๋ยวจังไดเป็นบ้าบ่จะมาหูบ้านกูเบิดได้บัดนี้ <laughs> คนนึกว่าเมซี่อุย นั่นเห็นบอกเขาก็เลยจะหูบ้านเบิดยา นึกว่าอุตส่าห์แบบเงียบละ
บ้านก็บ่น่าเกลียด